สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับนะครับชาวสวนยางมาฝากทุกท่านนะครับ ตรวจสอบสถานะเกษตรกร ชาวสวนยางอยากรู้ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไหม เช็คสามสถานะรู้เรื่อง ครับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับนะครับชาวสวนเกษตรกรนะครับชาวสวนยางนะครับมาฝากทุกท่านนะครับทำตามที่นะครับที่แอดได้ลงรูปนะครับเช็คสิทธิ์นะครับ ว่าจะได้รับเงินไหมนะครับ นายขจรจักร นวลพรหมสกุลรองผู้ว่าราชรองผู้การยางแห่งประเทศไทยด้านบริหารรักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมตินะครับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจาก เชื้อโรคไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะครับรายละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับมิถุนายนและก็เดือนกรกฎาคม หกสาม นะครับจำนวนเงินนะครับเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับงบประมาณนะครับอ่า หนึ่งแสนนะครับ ห้าหมื่น ล้านบาทในส่วนของเกษตรกรชาวสวนยางนะครับใช้ฐานข้อมูลที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรและแจ้งข้อมูลพื้นที่กับกยทนะครับประกอบ ไปด้วยเจ้าของสวนผู้เช่าผู้ทำสวนและคนกรีดยางนะครับโดยเกษตรกรชาวสวนยางที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนกับกยกยทนะครับสามารถขึ้นทะเบียนแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับทางทะเบียนจะแจ้งให้เกษตรกรทราบนะครับ ครับข้อมูลพื้นที่ปลูกยางหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะให้นะครับทางแจ้งปรับทะเบียนเกษตรกรนะครับกับกยทตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นี้นะครับณการยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านนะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเพื่อเตรียมพร้อมรับสิทธิเยียวยานะครับ การลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรนะครับรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชาวสวนยางนะครับเตรียมรับสิทธิ์เป็นกลุ่มที่สองนะครับย้ำนะครับเป็นกลุ่มที่สองนะครับ นอกจากนี้นะครับสามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนกับกยทนะครับได้ที่เว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทยนะครับโดยสามารถทำได้ดังนี้นะครับ ตามที่แอดนะครับจะทำรูปนะครับ เป็นรูปให้ดูนะครับขึ้นรูปนะครับเป็นรูปสไลด์นะครับโปรไฟล์ให้ดูนะครับ อ่านะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่เว็บนะครับเว็บการยางนะครับหรือคลิกที่นะครับอ่ามันจะเป็นรูปนะครับรูปนี้ครับที่แอดขึ้นให้ดูเลยนะครับ อ่าที่อ่าสองนะครับเลือกประเภทของบุคคลธรรมดานะครับ เลือกบุคคลธรรมดาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับสามระบุนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักและกดตรวจสอบข้อมูลนะครับ หรือสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 สองนะครับต่อนะครับสอง สี่ สาม สอง สี่ ห้านะครับสำหรับขั้นตอนการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยางทางกยทนะครับจะจัดส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนนะครับ การขึ้นทะเบียนนะครับ และการแจ้งข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกยาง ไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับหรือสสกนะครับเพื่อดำเนินการรวบรวมข้อมูลเกษตรกรจากนั้นนะครับสสกนะครับจะนำ ข้อมูลต่อไปยังกระทรวงการคลังเพื่อให้กระทรวงการคลังตรวจสอบข้อมูลและกรองนะครับ ป้องกันการรับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลซ้ำนะครับซ้ำซ้อนนะครับเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางกระทรวงการคลังจะส่งข้อมูลให้กับธกส จ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรต่อไปนะครับ ครับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับดีๆนะครับเกี่ยวกับนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะครับ สามารถนะครับ รับสิทธิ์ได้นะครับนะครับ แต่ไม่ใช่สิทธิ์ ที่สองนะครับเป็นสิทธิ์ที่สองนะครับที่แอดได้อ่านข้อมูลไปนะครับ ยังไงนะครับใคร พ่อแม่พี่น้องที่คิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับก็นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือห่างภัย จากอันตรายภัยทั้งปวงนะครับ แล้วก็นะครับ ปราศจากโรคโควิดนะครับ ครับวันนี้แอดต้องลาไปก่อนแล้วนะครับวันนี้แอดขอสวัสดีครับ